เอาละครับยินดีต้อนรับทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox แล้วก็มาพบกับผม Setder อีกเช่นเคยแล้วก็วันนี้เรามีน้องชายสุดที่รักมาอยู่กับเรานั่นเองนะฮะ และก็วันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่เอาชีวิตรอดจากพวกฆาตกรกับเอเลี่ยนเอง พวกที่จะฆ่าเราเราต้องเอาชีวิตรอดจากที่แห่งนี้ให้ได้โดยสวัสดิภาพ แต่ก่อนอื่นเลย แล้วมันกดก่อนเอาไว้วะเปิดคลิปอยู่โว้ย ไอ้เหี้ยปาดคอตายเลยไม่อยู่แล้วโลกนี้โหดร้ายเหลือเกิน
แรงดอกตอน กด C เพื่อใช้ skill นะอย่าเพิ่งใช้นะกด C เพื่อใช้ skill แต่ว่าอย่าเพิ่งใช้นะเพราะว่ามันมี cooldown
เลเวลสองเองนะมันมันใช้ skill ได้เหรอเอ้ยเองเองหาฝั่งนี้ไปเดี๋ยวพี่ไปหาฝั่งนี้ใช่ปะ
ได้ได้ได้
อ่า
คือคือมันอยู่ที่โชคมึงด้วยว่าแต่ละรอบอ่ะ
เฮ้ย ว้าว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 
ก็คือมันอยู่ที่โชคมึงด้วยว่าแต่ละรอบมึงจะเจออะไรบ้างในแบบฝั่งไหน
โอเคน้องรัก น้องรัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง
มึงใช้
กูยังไม่ได้ไปไหนเลยเหี้ยยิงยังเลย
ไม่คือมึงเป็นอะไรก่อน
ไอสัตว์ทางนี้ทางตันด้วยไอ้ที่ปีนกำแพงอะแม่แบบสไปเดอร์แมนอะ
地獄からの使者、スパイダーマン。
ไอ้มันดักทางอะมันไม่ให้พี่ไปอะ
มึงมึงวิ่งฝ่ามา
เหี้ยน่ะมันเอาปืนมายิงพี่ละ ไอ้กูไหมเอ้ยสัตว์
มึงวิ่งฝ่ามา
ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยกูเก็บของกูไม่สนใจแม่งไอ้เหี้ยแต่ยิงยิงมาเดะยิงโดนอะถ้ายิงโดน เฮ้ยของเต็มพื้นเลย
ไอ้เชี่ย มึง The Matrix เหรอ
The Matrix เหี้ยรับทุกเม็ดเลยบอก The Matrix ไอ้สัตว์
เดอะแมทริกอะ
โอ๊ยโอ๊ยแทบแทบแทบ
ไอ้โดนไป
อ๋อตู้มันสุ่มเกิด
กูกูดูเรื่องแล้วแบบเรื่อง
ตู้มันสุ่มเกิดด้วยนี่หว่าเหี้ยเอ้ยกูเพิ่งรู้
ใช่ใช่
เปิดตู้เลย
ต้องมาสุ่มเกิด รอบมาสุ่มเกิด
เหี้ยของกูเต็มตัวเลยว่ะ
เก็บเก็บยามาให้เยอะเท่าที่ทำได้นะเพราะยาสำคัญมาก
ได้เลยน้อง
ก็คือมันมันตายไง ยาสำคัญ
ตรงนี้มียาเก็บได้ปะวะ ไม่มีแค่เปิดมากล่องเปล่า มี
ของยา
ที่ใครมาเอาไปก่อนไม่น่ะ
กูเออมึงมาฝั่งกูปะ
เฮ้ยพี่มียานี่ว่าน้อง
เออเอากูกู
ทิ้งของไว้ก่อนเลย
พี่
อ่า
กูรู้โหดไอ้น้อง
รูทโหดอะไรอะพี่เปิดแบบแบบมัน มันแบบดวงดวงซวยมันไม่มีเฉยๆอะ อ่ะพี่ทิ้งทุกอย่างตรงนี้ละไอ้พี่
เออ
ทิ้งทิ้งทิ้งอาวุธไว้ด้วยอะ ใกล้ยังวะใกล้แบบพวกเฮ้ยมาแล้ว
เดี๋ยว
ใช่ปะ มันบอกให้เรามา safe zone นะ
มาแล้วมาแล้ว
ถืออาวุธเลยเนาะ
เฮ้ยกูมีมีขวานปลาอยู่นะเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมึงลองกดค้างอ่ะไอ้ขวานไอ้ขวานนั้นอ่ะกองกดค้างนี่
เฮ้ยเชี่ย
<laughs> เร็ววะ
เชี่ย
ไอ้เหี้ยนี่คือกับดักนะมันจะติดมันจะติดพิษ
อ่าอ่า
รอรอมันให้มันโดนนะ
แล้วเองเองวางสั้นจังอะวางยาวๆไม่ได้ไงปิดทางเดินนะแบบวางสี่ห้าอันทับกันนะเยี่ยมฉลาดหน่อยดิ
คือคือ ไม่คือระยะมันมันได้แค่นี้
โอ้โหยี่โคตรหน่อมแหนมเลยตัด
มันกันแบบมันกันง่ายเกินอ่ะ
ยี่มันหน่อมแหนมมาก
มัน มันมันกัน
มันมาแล้วไอ้เด้อ
มันกันง่ายเกินนะ
อ๋อนี่แค่มีดาวกระจายด้วย
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวมันง่ายเกินนี่สัส
โอ้โหก็ให้มันง่ายมากเหอะมึงไม่เห็นเราเล่นเหรอตายสี่ห้ารอบแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่รู้แต่ว่าโซนมันมีแค่นี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเพิ่งหัดเล่นไงเอ้ยเอ้ยเอาเอานี่ไง
มาเลย
อืมเฉาะเลยเฉาะเลยลุมลุม
เฮ้ยไปลุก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 
ไอ้เด้อ อืมเฉาะเลยเฉาะเลยเฉาะเลย
เอ้ย
ไอ้เด้อมึงช่วยกูสิ จะปล่อยกูตีคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย
กูกูกูช่วยอยู่
ดูเลือดด้วยดูเลือดด้วย
ไม่ช่วย
อืมไอ้เคี้ยมั่วมั่วเลยมั่วเลย
ไม่ช่วย
ไปกูว่าต้องวิ่งหายาอย่างแรกสัตว์ เด้อ
เฮ้ยกูมียามียาอยู่มียามึงมึงจะตายแล้ววะ
เอ้ยเปลี่ยนแล้วแล้วเอ้ย พี่พี่พี่เก็บยามาอยู่นี่หว่าใช่ปะ แต่ว่ายากู เอ้ยนี่ไงพี่มีเดียวพี่อยู่เอ้ย
นี่นี่นี่ กูกู
นี่ไง
มียาอ๋อเฮ้ยยายานั้นก็ได้อย่าอย่าใช้ยา
อ่า อ่า
อย่าอย่าใช้ยายา
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวกู
อ่ะพี่พี่ฮิวอีกพี่
เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็นปะเนี่ยมันมันได้แค่นี้เว้ย
เหี้ย
สุดละเนี่ยก็คือ
เอ้ยนี่ไงกดไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงมาร์กจุดนี้มันคุ้นๆว่ะ
เออ
เฮ้ยว่าจะเกมอะไรสักอย่างนะกูกูน่าจะเคยเล่นอยู่
เอา
เสียงมาร์กจุด Valorant ปะไอ้เหี้ยรัว
เสียงเฮียเลยนะ
ไม่มียาอีกอะ แต่มีมีอะไรอะไม่รู้ว่าไม่พี่พี่พี่แบบมันเราร้อยเปอร์เซ็นต์อะมันได้ทำอะไรไม่รู้อะไรอะ
คือของ โอ้โห
What the fuck อ๋อเป็น
ไอ้เหี้ยกูได้แบบ มึงสู้อันนี้ละไอ้ที่ถางหญ้าชาวนา
แบบ อะไรวะไอ้เหี้ยแบบ ฮะ มันเป็นวิดีโออะว่ามันมีอะไรตรงนี้
ไอ้เหี้ยกูได้ดาบ
Stay back complete
กูได้ดาบคาตานะว่ะ
อ๋อพี่พี่ได้ระเบิดไอ้นี่มา ระเบิด โอ พี อ่ะไม่รู้มันเรียกอะไร อ่าโอเคโอเค ใจละเข้าใจละ เปิดหาของอย่างเดียวครับอุ้ยไม้เบสบอลกับดาบพี่เอาเอาดาบเนี่ย
กูอะ
ยาเนี่ยเก็บเลยกับดัก ทิ้งอะไรดีอ่ะไม่มีอะไรน่าทิ้งเลยอ่ะ เฮ้ยยานี้ก็ยาน่าจะยาบัฟป่ะทิ้งทิ้งไปก็ได้มั้งอ่ะ
มึง
สัตว์เจอกูอีอ่ะ
คือมึงมึงเก็บไม่ได้ คือมึงเก็บของไม่ได้มึงก็เสียเวลามาแบบมามาบ้านแล้วก็แบบเอาของมาเก็บลงมาได้
ไม่รู้ว่ากระสุนเต็มตัวพี่เลยพี่มีกระสุนเต็มตัวพี่พูดได้แค่เนี้ยไอ้กูเกลียดขาตัวเองว่าสีชมพูเนี่ย พี่กำลังไปน้องรัก เราเป็นสไปเดอร์แมน
โ
地獄からの使者、スパイダーマン。
อ้ยกูได้ปืนมาอีกแล้วอ่ะ
อีมึงได้ปืนบ่อยอย่างวะอีกูมีแต่มีดเนี่ย
มาดิเชีย
เชี่ยล้ำดาบเลยน้องว่า
รีบรีบกลับรีบกลับ
ถ้าถ้าเราเหยียบแถบตัวเองมันจะเป็นอะไรไหมอะ
รีบกลับรีบกลับมัน
เออเออพี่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 อยู่บ้านนะน้องพี่พี่ทิ้งของไว้เต็มบ้านเลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น เฮ้ยกูได้กูได้ที่มัดขาอีกแล้วว่ะกูได้แถบมาเยอะมากอะ
นี่นี่นี่พี่พี่พี่ได้ระเบิดมาพี่ได้ระเบิดมาพี่ได้ระเบิดมาเองเห็นปะ
ไม่รู้ ไอ้เหี้ย
นี่นี่ระเบิดไดนาไมต์อ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตร เห็นละไอ้ไอ้เหี้ยมึงมึงดูดิไอ้เหี้ยโคตรอุ่นใจเลยอ่ะ
ไม่ไม่ถ้าถ้าทำไมเองไม่กางเป็นเส้นๆไปอ่ะเพราะว่าถ้าเองกางแบบนี้มันเราเดินติดเองไม่เป็นไรใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรโอเคเช็คแหละ
ไม่เป็นไรแน่
เอาแล้วแล้วทำไมปืนเราดับอ่ะ
เนี่ย เดินติดเองไม่เป็น
ปืนเรามันไม่ยิงมันอ่ะ อ๋อ ทำไมปืนเรามันไม่ทำงาน
อะไร
<laughs> สวยแล้วเนาะ
ไอ้ปืน ปืนอะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะตัวปลอม
ตัวกูตัว
อุ้ย
ใช่ โอ้ยหัวระเบิด เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเดินอ้อมมันฉลาดไอ้สัส
อุ้ยมันมันสู้กับพี่เด้อพี่จะตายพี่จะตายเด้อ ไม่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  ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อ่าวิ่ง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 
ตาย
กูได้จะตายแล้วมึงเห็นเด้อกูไหม
ตาย
<laughs> เอ้ยเองก็จะตายนี่หว่า
เฮ้ยมัน
หิวก่อนเลย
มันกูอ่ะกูหน้ามึนเลยว่ะกูรู้สึกแบบหายใจไม่ค่อยทั่วเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยจะตายกันอยู่แล้ว
กูหน้ามืดแล้วอะ
สัตว์หิว โอ้
กูหน้ามืดนะ
ไอ้เหี้ยมันแล้วมันไม่เดินติดแถบเองไม่วางไว้ตรงนี้ไงเองไม่วางดาบไว้ตรงนี้ไง
กูหน้าแบบหน้ามืด
เนี่ยวาง เนี่ย
ไม่คือว่าไม่คือเมื่อกี้มันเดินอ้อม
เออไอ้เหี้ยไม่รู้ละกูเดินไปหาของก่อนเลย
กูก็แบบเออ เหลือจะเชื่อตอนแรกมันไม่เดิน
เหี้ยยา
ตอนแรก ก็คือกูไม่คิดว่ามันจะสลายคือตอนแรกมันไม่เดินอ้อมใช่ป่ะแต่ว่าเมื่อกี้มันเดินอ้อมแบบ ฉันเลยอ่ะ
เฮ้ย รู้สึกเหมือนว่าพี่จะเลือดไหลปะ มันเลือดดูดูดิพี่เลือดเลือดพี่ไหลใช่ปะดูให้หน่อย
เออไอ้ไอ้เหี้ยกลับบ้านมันมันมีมันมี bandage อยู่บ้านกลับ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 บ้านมา
เออ เออ ว่าแล้วกูจะต้องติดสถานะเลือดไหลพี่กำลังตายน้องรัก
กลับบ้าน
ไหน
ดูเดี๋ยวกูเอา bandage ให้นี่นี่นี่ bandage bandage นี่ละนี่นี่
เอาเบา
นี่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 
หิวอยู่หิวอยู่
เออก็
อ่ารอดไหม <laughs> ดูจากสภาพแล้วไอ้เหี้ยน่าจะสิ้นใจตายก่อนไปหายาเลยเองไม่ต้องสนใจพี่น้อง
ไอ้เหี้ย ไอ้
<laughs> ไม่ต้องสนใจพี่ไม่ต้องสนใจพี่ไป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 หายา <laughs>
สิ้นเหรอไอ้เหี้ยมึงสิ้นเลย
ไม่สิ้นไม่สิ้นเดี๋ยวพี่
ไอ้เหี้ยมึงก็
น่าจะเกิดใหม่อยู่หรือเปล่า
เหลือสอง
เกิดใหม่ปะ
ก็คือ ก็คือ ก็คือมึงจะเกิดใหม่ถ้ากูรอดรอดเวฟเนี่ยมันจะ
<laughs> อ่าเอาละน้องรักถึงคราวที่เองต้องโชว์ให้พี่ดูแล้วว่าเองจะรอด เฮ้ยพี่เกิดใหม่ว่ะ พี่เกิดใหม่แล้วน้อง easy ปะวะนี่เลยยาก
กลับ
เออเกิดแล้ว
กลับบ้าน กลับบ้านไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ทันไม่ทัน อ๋อก็คือถ้าถ้าอันนี้ก็คือไม่ต้องใช้เลยก็คือใช้ตอนแบบสู้ดีกว่ายาก็คือยังไงก็เกิดใหม่เออ
อ๋อ อ่าใช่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  เฮ้ยเฮียแถบตรงนี้ อะไรมันมายังอ่ะ
โอเค เรียนเรียนรู้เขาเรียกว่าเรียนรู้
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย mark ให้หน่อย mark ให้หน่อยไม่เห็นทางไม่เห็นทางไม่เห็นทาง mark หน่อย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 
ใช่
mark หน่อย เออมาแล้วพี่
มาไงอ่ะ
พี่เข้ามาแล้ว เออไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้ว กูกูก็บอกให้กลับไอ้เหี้ยแล้วมึงเดินออกไปทำเหี้ยอะไร
<laughs> อ่าเฮ้ยพี่อยากใช้ไดนาไมต์วะเฮ้ยมาแล้วไว้วิดีโอ
มึงมึงกดมึงกด C กด C กด C
กดซีละ
กด C
เออ อุ้ยอุ้ยระเบิดโคตรแรง
เออ
ไอ้ที่พี่ได้มาเห็นว่าหมดเลยเกลี้ยงไอ้เหี้ยไม่เกลี้ยง
ยังไม่ ยังไม่หมดไอ้เหี้ยมาแล้ว
เออ ช่วยกันตีเดี๋ยวยิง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  ถ้าถ้าถ้าเองกระสุนหมดเอาปืนไหมพี่ก็ได้พี่พี่มีกระสุนพี่มีกระสุน
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูไม่มีกระสุนแล้ว
เอ้ยพี่รอรอรอมาแถบรอมาแถบรอมาแถบ
โอ๊ย โอ๊ยมันปืน มันมีปืน
โอ้ย โอ้ยเฮียพี่ต้องรอดพี่ต้องรอดไม่เป็นไรพี่พี่ต้องรอดเออเออเออไม่ไม่ไม่กูจะไม่ตาย
มันมีปืน มัน กูกูตาย ตายแล้ว
ปืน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 
ตาย
โอ้ยโอ้ย เอาปืนมา
ปืนไม่มีกระสุนปืนไม่มีกระสุนปืนมีกระสุนปะ
มีมี
โอเคเติม
โอ้โห
เอ้ยยิงยิงยิง ยิง ยิงไอตัวมีปืนด้วย มันเป็นมันเป็นปืนมันเป็นปืนระยะใกล้โอ้ แล้วมึงไม่บอกแล้วตอนแรกมึงไม่บอกว่ามึงมีกระสุนไงเนี่ย
โอ้โหกระสุนกูเต็มตัวเลยมั้งไอ้เหี้ยกูเก็บมาหมดอะ
เฮ้ย มึงมึงรีดิดีดี
ดีไง
ดีดีเติมเลือดเติมเลือด
เติมเลือด กดไอ้
กดกด
อะไรคิริ
ดีดี เออ
ไอ้
วิวิธีอะสกปรกโคตรอะ
นี่เราเกิดใหม่ไหมเนี่ยดูดูดิมันน่าจะเกิดใหม่ใช่ไหมไปเองมาฟาร์มของเลยไม่ต้องสนใจเหี้ยของน่าจะรกเต็มบ้านนะพี่บ้านเราเล่นนะ
เลย
คือฆ่าตัวตายแล้วมันไม่เกิดอ่ะ กดนี่ก่อน
เกิดเกิดเกิด
รอกี่วิอ่ะ
น่าจะคูลดาวน์ไปเลยก็เกิด
ใช่หรอกูดาว
ใช่ใช่
เองอาจจะโชคดีได้เล่นคนเดียวไง
ไม่งั้นมันก็ ไม่งั้นมันก็หลอน ไม่งั้นมันก็จะเกิดตอนที่มันใกล้แบบมาแล้วอะเพราะตอนนั้นมันก็เกิดตอนใกล้มาใช่ปะ
เฮ้ยนี่มันเล็งหวยเองเองเห็นมันอ่ะ มาดูระยะเรา
กูจะแมทริกไอ้เหี้ยยิงไม่โดนหรอกควาย
กด กดไอไปได้ ต้องรอมันต้องรอมันใกล้มาเหรอ
มึงตายปะ
ดูว่าไงวะ
น่าจะต้องรอ
แล้วกูจะฆ่าตัวตายทำไมฮะกูต้องเดินออกไปหายาอยู่ดีป่าวะ อะไรอะเอ้ยหอกที่โกงไว้เปล่าดูดิ
เออ
ถ้าระยะมันไกลก็น่าจะโกงป่ะ เชี่ย
คือมันแทงมั่วโคตรอะ คือมันแทงแบบไอ้เหี้ยแทงแบบ
อะไรมันมันมันไม่แทง
คือ
มุมเดิมเหรอหรือยังไงไม่แม่นเหรอ มันแทงแบบซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันไม่ มันมันแทงแบบไปวงกล
<laughs> What the เฮ้ยดูแต่มันก็น่าจะโดนอยู่ดีป่ะ
ม คือมันแทงเป็นวงกลมเข้าใจปะ
พี่ยังไม่เกิดเลยอะ เมื่อไหร่พี่จะเกิด ฉันรอนานแล้วนะ
จะเกิดปะ
ไม่รู้ พี่นอนพี่นอนไปศพอยู่ตรงนั้นน่ะมันคงจะเกิดให้พี่แหละ ไปเกิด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 
เกิดแล้วไงเนี่ย บอกแล้วเกิดเฮ้ยมึงมึงมีกระสุน
I am back man ปืนเหรอปืนพี่เหรอ
เฮ้ย
อะไร
แต่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูวางระเบิดกดไว้
อ๋อ ไปเลยไอ้เหี้ยมาดิ
ตรงนี้นะ
นี่เกาะใส่ให้หมดเลยเกาะใครไม่รู้อ่ะ
นั่นไงกล่องกล่องมึงมึงมึงมีปืนใช่ปะมึงใช้ปืน
อ่ะ
กล่อง
ปืน
กล่องคือไอ้กระเป๋าเหลืองของมึงอ่ะเป็นของ
ปืนปืนกระสุนหมดป่ะปืนปืนพี่น่าจะกระสุนหมดแหละ
เอามึงไม่มีกระสุนเหลือแล้วเหรอ
เออไม่มีเหมือนกัน <laughs> แล้วน่าจะจิบหายกันแล้วแหละเนอะวางวางแถบดิอันนี้ใช่แถบป่ะ
ไม่มีแถบไอ้เหี้ยไม่มี
นี่ทำไง
สวยแล้วเดี๋ยว สวยแล้วมึง
อ๋อ
เฮ้ยกูกูวางระเบิดกดไว้เห็นปะซีโฟรอรอมันมาเยอะๆเว้ยแล้วก็ค่อยบึ้มมันทีเดียว
เออโอเคโอเครอเออโอเคโอเคมามามายืนยืนยืนอยู่ด้วยกันนะ
ไม่
เฮ้ยเอนเดอร์
ข้ามก่อน
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนปืนข้าตัวมีปืนข้าตัวมีปืน โอ้ยเชี่ยกูตายเด้อ เอนเดอร์อย่าทิ้งพี่
กูกูกดกูจะกด
โอ้โห
ไม่ไอ้เชี่ยกดกดโดนกดกดแล้วไม่โดน มึงปะ เอ้า
จะรอดได้ยังไงบอกกูทีมึงบอกกูทีเอนเดอร์กูจะรอดได้ยังไง น้ำประเชงน้ำประเชงช่วยคุณได้หรือเปล่า
โอเคเฮ้ยกลับกลับกูกลับเมนูอะนะกลับเมนูอะ
เออเออเมนูเลย โอเคเอาละครับคลิปนี้ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับการเอาชีวิตรอดกับน้องชายที่แสนโหดร้ายแบบนี้ เอาละครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเอาละวันนี้ผมต้องไปแล้วไปก่อนบ๊ายบาย